บ้านชลลัมพี นำทัพนักแสดง ป๋ออาเล็กจีน่า ประชันบทบาทครั้งแรก นับถอยหลังอีกไม่กี่วันก็จะได้รับชมกันแล้ว สำหรับละคร สายรักสายเลือด ทางช่องสามละครดราม่าแอคชั่น การันตีผลงานคุณภาพ ชลลัมพี ของผู้จัดสวงสุดาชลลัมพีกับณัฐนนท์ชลลัมพี และผู้กำกับณัชชานิตจิรรุ่งโรจน์ พร้อมดึงนักแสดงทุกเจนอย่างอาเล็กธีรเดช จีน่ายีน่า ปอณัฐวุฒิ สมิธภาสวิทย์ จ๊อบทัชพล อ่ำอมรินทร์ เต๋าสโรชา ตะวริศ หญิงรฐา พาเมล่าเบลเดน แบงค์ปวริศ สต๊อปสหัสชัย แก๊ปชนกสุดา แควงวชิรา อาลีนา และอื่นๆ มาโชว์ฝีมือการแสดงกันอย่างคับคั่ง เรียกว่ายกแผงตัวท็อปขนาดนี้รายการ เปิดกองวิกสามสายรักสายเลือด เอ เลยไม่พลาดชวนมาเมาท์มอยเบื้องหลังแบบจัดเต็มให้ได้ชมกันถึง สาม อี พี แบบ Exclusive ที่หาดูได้แค่ในรายการนี้เท่านั้น เริ่มด้วยคู่พระนางตัวตึงอาเล็กธีรเดชและจีน่ายีน่ากับการมาร่วมงานกันครั้งแรกในบทบาท เมคิน และมนมีนา กับเรื่องราวของตระกูล เหมรัศสิริ ที่ทุกคนในตระกูลต้องห้ามหันเชื่อเฉือนกันเอง ยังมีเรื่องความรักความแค้นดราม่าน้ำตาท่วม และแอคชั่นแบบสุดโหดมาถึงคิวผู้จัดละครต้นณัฐนนท์และแก๊งตัวจี๊ดอย่างอ่ำอมรินทร์ ตวริศ หญิงรฐา พาเมล่าเบลเดน จอบทัชพล แก๊ปชนกสุดา และสมิธภาสวิทย์มาร่วมสมทบเมาท์มอยเบื้องหลังความสนุกแบบทีมเวิร์ก ซึ่งแต่ละคนต้องเตรียมตัวอย่างหนักมาก สำหรับการมาถ่ายละครเรื่องนี้ บทบาทท้าทายขนาดไหนแต่ละคนจะต้องเจอกับอะไรบ้างก่อนปิดท้ายด้วยพระเอกตัวพ่อป๋อณัฐวุฒิที่นักแสดงทุกคนต้องยอมรับในการแสดงจนนักแสดงรุ่นใหม่อย่างสมิธต้องขอยกให้เป็นครูการแสดงอีกคน เบื้องหลังของละครเรื่องนี้จะโหดหรือจะฮาขนาดไหน ห้ามพลาด เมคินเหมรัศสิริผู้ที่ทุกคนต่างเชื่อว่าเขาคือว่าที่ประธานบริษัท เอช Group บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ครองธุรกิจทั้งขาวและเทาในประเทศคนต่อไป เมคินจึงทุ่มเทชีวิตเสี่ยงตายเพื่อตระกูลอย่างไม่เสียดาย แต่ปรากฏเขากลับพลาดตำแหน่งเพราะไม่ใช่สายเลือดที่แท้จริงของตระกูล เจ้าสัวทำพินัยกรรมยกตำแหน่งประธานให้คนอื่น เมคินถูกเลี้ยงดูให้เป็นเพียงหมารับใช้นายเท่านั้น เมื่อเจ้าสัวตายเนื่องจากถูกฆาตกรรมเมคินจึงตั้งใจขโมยพินัยกรรมเพื่อแก้ไขชื่อของทายาทคนต่อไปให้กลายเป็นตนได้สืบทอดธุรกิจทั้งหมดของ เอช Group แต่เขากลับโดนตัดหน้าโดยมือที่สามเมคินจึงต้องตามหาหัวขโมยและพินัยกรรมให้ได้ก่อนใคร โดยใช้มนมีนาลูกสาวของหัวขโมยคนนั้นเป็นเครื่องมือต่อรอง โดยที่ไม่รู้เลยว่ามนมีนาจะกลายเป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาและนำไปสู่ชะตากรรมของครอบครัวที่เขาไม่เคยรับรู้มาก่อน ชมเบื้องหลังความสนุกแบบ Exclusive กับรายการเปิดกองวิกสามสายรักสายเลือดในวันที่ เจ็ดถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทุกช่องทางของ สาม plus ทั้งแอปพลิเคชัน YouTube และ Facebook Fanpage และรอชมละคร สายรักสายเลือด ได้ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่วันที่ สิบ เมษายนนี้ทางช่อง สาม